เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม HOK และในคลิปนี้เราก็อยู่กับแชมเปี้ยนตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้าในเซิร์ฟ Global ตัวนี้ในตำแหน่ง carry ด้วยนะครับ แล้วต้องบอกก่อนเลยว่ามันเท่มากๆ เท่ไม่พอยังหล่อซะอีก แถม skill ก็อลังการด้วยนะครับ ตัวนี้มี 4 skill เลย เดี๋ยวให้ดูพลังมังกร <laughs> skill ที่ 1 ผมอัพเป็น damage ก่อนนะครับ skill ที่ 2 นี่ก็มี damage แต่ว่าก็ดูดเลือดด้วย ส่วน skill ที่ 3 เป็น stun นะครับ มันก็เหมือนแบบแบ่งเป็นธาตุอะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราล็อก carry มันก่อน ตั้งเป้าแบบนี้นะครับ นี่ถ้าเกิดใครไม่อยากจะเอาแบบให้รูปหน้าแชมเปี้ยนมันขึ้นมาแล้วก็ลากแบบนี้ได้ ลากแบบเป้าแบบนี้ได้นะครับ อยู่ที่ตั้งค่าแหละ คล้ายๆกับมันจะเหมือนกับ option การโจมตีของ LL Wireless นะครับ ทำให้เราโจมตีแบบว่า ถ้าเราไม่ได้ลากอะตั้งค่าแบบลากเล็งตัวไหนเอาไว้เนี่ย เมื่อกี้มันก็น่าจะไปตีแต่แท้งนะครับ ทำให้ carry มันไม่ตุยไง อย่างเช่นตอนนี้เราตีแท้งอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เรากดลากโจมตีอีกทีนึงไปลากไปที่เส้นลากเส้นไปที่ carry ก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้แท้งมันไม่รอดแล้ว เราก็จำเป็นต้องตีแท้งไปก่อนนี่ครับ ดูดเลือดด้วย เป็นไงครับ เดี๋ยว late game เราจะ skill กันแบบรัวๆนัวๆกันไปเลย หากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆ เอื้อมนิ้วสักนิดชีวิตจะแจ่มใส เอาอีกแล้วว่ามันไม่เข็ดแล้วท่านผู้ชม มันแบบแทงตัวนี้มันสดอยู่แล้วนะ เฮ้ย โอ้โห มึงมาเยอะไม่มี skill หนีแล้วด้วย เรียบร้อย <laughs> ไม่น่าเห้า ดู สักก่อน ปล่อยพลังมังกร พร้อม damage แล้วตอนนี้มันจะคูณ damage ให้เราด้วยนะครับ เห็น stack เราไหม damage เราจะเพิ่มเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะเนี่ย ผมก็ลืมดูอ่ะ เราไปอ่านได้นะครับ 20% หรือเปล่านะ ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะแจ๊ะ นี่ไงล่ะ เอ้าไม่ได้เหรอ เฮ้ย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  มาเยอะ มาเยอะ เฮ้ย แข็ง <laughs> กูโยกหลบ จริงๆเราไปบังให้เพื่อนได้นะเนี่ย สตันไป1ดอก ลากไปเล็งที่ carry แล้วก็โจมตี โอ้ มันรู้ทันว่ะท่านผู้ชม มันน่าจะเข็ดหลาบไปละ เอ้า นึกว่า เห็นลากดาบมา <laughs> ไม่ได้ดูแมป นึกว่าพวกมันเลยเดินถอยไปเฉยเลย เฮ้ย skill นี้ตีป้อมแรงมันยังไม่แรงวะ skill ดูดเลือด ดูดเลือดหน่อยดีวะ หนีกูหนีเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีตัว นี่โดยส่วนตัวแล้ว ผมชอบในความเท่นะครับ แต่ว่าความแรงนี้ผมว่า ความแรงกับตีเร็วอ่ะมันอาจจะสู้ตัวอื่นไม่ได้นะ แต่ว่า skill มันมากนะครับตัวเนี้ย แต่ ulti ของเราอ่ะ ตอนที่ใช้ ulti อ่ะกว่าเราจะลงมาเนี่ยท่านผู้ชม อาจจะโดน แชมเปี้ยนตัวอื่น last shot เราไปได้นะครับ เพราะว่ามันบินช้า แต่จริงๆเราก็เลือกกดได้บินเร็วก็ได้ แต่มันบางทีเราโลกไง เรารีบลงอย่างเงี้ยมันก็อาจจะลงไม่แม่นนะครับ มังกรต้องเป็นของเราอยู่แล้ว เพราะเรามันคือราชามังกร เฮ้ย ราชามังกรไม่ใช่เราเลย เรามันแค่ลูกกระจอกก็เปล่า ต้องยืนคู่กับตรงหวงเลยเนี่ย นี่ไงสตันไปดิ ตรงหวงอ่ะ ตัวที่เป็นอารัมอาวีอ่ะ นั่นก็มังกรเหมือนกันนะครับ อยู่ใสเสียงอยู่ใส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมครับ นี่ผมก็ไม่ได้ออกของตามที่ตัวเกมออกมานะเนี่ย ออกแบบ damage ล้วนๆ <laughs> ยังไม่ทันลูน่าเลย damage เมื่อกี้ โอ้โห สู่ขิด ทันไหมไม่น่าทันครับ อาจจะหงายหลังมาได้เมื่อกี้ถ้าตามไป แรงมากนะของเบ้งเนี่ย มันไหลด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย ทันเปล่า skill ไล่ล่าไม่มีนะครับ มีแต่แบบ ulti ล่าได้ แต่เหมือนจะเพื่อนแบบจะหลบได้ไง พวกเห็นพวกก็จะหลบแล้วล่ะ เฮ้ยล่าง เฮ้ยเอาบนก่อนก็ได้ น่าจะมีคนไปต้านทานมาแล้ว มีคนลงไหมเนี่ย เฮ้ย จิตใจทำด้วยอะไร อ๋อไปละ mage ต่อไปละ เราเป็น carry นะครับ เราต้องดันป้อม mage กันได้อยู่ เฮ้ย แล้วป้อม โอ้โห damage ไปโดนสกิล carry มันอีก โอ้โห เสียเลือดไปโดยใช้เหตุ เฮ้ย mage กันไหวไหมน่ะ เฮ้ย ไม่ไหวเปล่า เฮ้ย ผมต้องไปช่วยแล้วว่ะ เอ้ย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  รอเพื่อนเรามาก่อน เอ้า เฮ้ยผมจะไปเล่นของเบ้งซะหน่อย เพื่อนเราไหวไหมน่ะ skill ไปดีรัวๆไปดี นี่ไงล่ะ ยังไงต่อ เพื่อนเราไล่ล่าไปแล้ว เอานี่ก่อนแล้วกันนะครับ ดาร์กสเลเยอร์ <laughs> เว้ยนี่ไม่ใช่ดาร์กตัวสุดท้ายป่ะเนี่ย ถ้าดาร์กตัวสุดท้ายนี่จบได้เลยนะครับ ไอ้ตัวที่มันเป็นร่างแดงๆร่างทองๆอะนะผู้ชม มันจะได้ buff แรงมากเลย buff เกาะด้วย มาเลยครับ มาในวงนี่ มาในวงแน่จริงมาในวง เอาเพื่อนโดน สตัน โอ้โห โอ้โห เห็นไหมครับ รีบลงไปหน่อยนะครับ พลาดเลย ตอนเราบินขึ้นนะเขาก็จะหนีกันหมดแล้วนะผู้ชม เขาต้อง รู้ว่าเราจะลงอ่ะ ผมได้รีบลงไปหน่อยแล้วเมื่อกี้เนี่ยพลาดเลยนะครับ ตอนลงไปมันได้สตันด้วย น่าจะใช่นะ ตอนที่เป็นมังกรลงไปอ่ะ ตัวนี้นี่ไม่ต้องมีสกินก็ได้นะ <laughs> แค่ตัวธรรมดานี่ก็คือเท่แล้วเนี่ย ไม่รู้ว่า skin มาจะแบบขนาดไหนวะนะผู้ชม มันจะทำให้เครื่องแหลกเลยไหมอ่ะ เอ้ย โอ้โห โดน ยังมีดูดเลือด มาในวงนี่เนี่ย เราเก่งในวงเตียวเซียน เราเก่งในวงเตียวเซียน เราโอ้โห ว่าแล้วมันแรงเกิน มันไม่ใช่แรงเกินเราเลือดเราไม่เยอะด้วย แต่ว่าผมว่า เลือดผมเต็มๆก็ขิดนะเมื่อกี้เนี่ย โดนอันติของเบ้งไปอะ เต็มๆก็ไม่รอดหรอกผมว่า เฮ้ย ตุยตอนจบอีกแล้วเรา เฮ้ย เพื่อนเราไม่จบด้วย นั่นแน่ <laughs> โอ้ วัยรุ่นวาร์ป โอเคเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะ สวัสดีครับ